การเดินทางเช้าวันใหม่เริ่มต้นอีกครั้งนะครับ เช้าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานเหล็กบุญสูงนะครับ ซึ่งเป็นสะพานเหล็กจากที่ผมมองนะ มันเป็นสะพานเหล็กที่ยาวน่าจะประมาณสัก1 กิโลเมตรได้นะครับ ก็อยู่ที่ตะกั่วป่า ก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอน่าจะ3 กิโลนะ เมื่อกี้ลองจับ GPS ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไปถามคุณลุงแล้วว่าสะพานเหล็กตรงนี้มันสามารถที่จะเอารถแล้วก็ข้ามไปขี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอารถขึ้นตรงนี้แล้วก็วิ่งข้ามไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนขี่มาด้วยนะ เดี๋ยวพาไปถามคุณลุงนะครับว่า ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง คุณลุงครับ
ผมว่าครับ
ประวัติความเป็นมาของสะพานนี้มันมีว่ายังไงครับ
โอ้ยตั้งแต่นายบุญสูงตั้งแต่สมัยก่อนตรงนี้ทุ่งนาตรงนี้เป็นเหมืองแร่งั้นเลยเนี่ย
ผม
ทุ่งนานี่เป็นเหมืองแร่หมดอดีตนะเป็นเหมืองแร่งั้นเลยกลัวป่านี่มีเรือขุดด้วย
มีเรือขุดด้วย
ครับแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วอ่ะมันเนิ่นนานเกินไปแล้ว
ลุงบอกมันยังใช้การได้ลองไปดูลุงบอกว่าสวยสวยสวย ไปเดี๋ยวเราลองเอารถไปข้ามดูครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่พะโต๊ะแต่ว่าผมจะใช้เส้นทางลัดจากนี่แหละ ปลายสะพาน เหล็กบุญสูงจากตรงนี้แล้วก็วิ่งยาวๆไปเลยครับ1 กิโลแล้วก็ข้ามไปผมจะข้ามไปคุระบุรีนะครับไปเดินทางต่อ ลำลาตะกั่วป่าแล้วครับวันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นสะพานที่สมัยก่อนเขาไว้ขนพวกแร่เนาะ โอ้โหนี่เหล็กของแท้เลยเนี่ย
ไม่อยากจะรัก
นี่เปิดขี่แรงไม่ได้เลยเนี่ยลื่นปึ๊ด ข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำนะครับเป็นลำคลองนะ เดี๋ยวให้พี่ก้อยมาถ่ายรูปให้ เนี่ยสวยงามจริงนะคือเอาจริงๆครับสะพานเหล็กพวกนี้มันเป็นเหล็กที่มีความเก่าแก่มากเลยนะมันเป็นเหล็กที่มาจากโป๊ะเรือครับเอาไว้ขุดแร่แล้วทีนี้เขาก็ตัดออกมาสร้างสะพานตรงนี้
ดูความหนาของเหล็กสิ เออยังเป็นเหล็กแข็งอยู่เลย
นี่คือเศษเหล็กที่แบบเป็นเรือขนแร่นะเขาเอามาชำแหละแล้วก็ทำสะพานนะครับ เป็นสะพานเหล็กที่ยังมีชีวิตอยู่เท่าทุกวันนี้นะครับถ้าใครจะแวะมาถ่ายรูปนะลองมาตั้งมาที่สะพานเหล็กบุญสูงนะครับบุญสูงสะพานเหล็กบุญสูงนะครับพังงา ขี่เข้ามาจากตัวพังงา3 กิโลเอง
ใช่อำเภอตะกั่วป่า
โอ้สวยนะสวยนะ เออ
นี่คือแม่น้ำตะกั่วป่า
ใช่ตรงนี้คือแม่น้ำตะกั่วป่านะครับ โอ้คลาสสิกมากเลยทุกคน โอ้ โอ้ โอ้มันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วย โอ้โห ใช่นี่ ไปเดินทางต่อสู่อำเภอคุระบุรี ตรงนี้คือทุ่งหญ้าสวนาของพังงานะครับ ออกจากสะพานเหล็ก บุญสูงมาก็เพื่อนๆจะได้เจอฝูงควาย นับร้อยนับพันตัวนะครับโอ้โหเยอะมากเลยควายนู้นนะ ควายทั้งนั้นนะโอ้นะเต็มไปหมดเลย ผมมานี่ 4-5 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่เบตงก็ ยังไม่ได้ถึงบ้านเลย ก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครที่ชอบสายแคมปิ้งนะมานอนที่นี่ผมว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าข้างบนจะมีศาลาแปดเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ตรงข้างหลังป้ายสามารถกันแดดกันฝนได้นะครับ ถ้ามากางอยู่พื้นแบบนี้เวลาน้ำขึ้นอาจจะลำบากหน่อยผมว่าเต็นท์มันน่าจะเปียกนะครับ เดี๋ยวเราเอา GoPro ลงไปดำน้ำดูเผื่อจะเจอปูม้าสักตัวสองตัวนะครับ เราจะได้เอาไปกินกันนะครับ ไม่ใช่นะครับเรามาวันนี้อยากจะลองเอากล้องดำลงไปดู จะเห็นปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่เห็นก็อย่าด่าผมนะครับเพื่อนๆนะโอเค เฮ้ยนี่เราแคมป์กันตรงนี้ได้เลยนะเฮ้ย
ก็เราถึงบอกว่าเราอยากนอนที่นี่ไง
ทำเป็นเล่นนะ กางเต็นท์นอนที่นี่นะ
นี่ก็นอนเลยได้
เฮ้ย
มันโล่งมันโล่งมันไม่มีอะไรหรอกเธอ
ได้เหรอ จริงเปล่า
จริง
เฮ้ยดีๆนะเว้ย
จริง นี่
ทะลุไหนอ่ะ
เรารู้ฝั่งนี้
เฮ้ยระวังนะ
พอแล้ว
เฮ้ยมีปลาด้วย อุ้ยตรงนี้มีถ้ำ หลบแดดด้วยโอ้โห ปูเห็นไหมเห็นไหม เห็นปูไหมทุกคน อุ้ยโอ้ยหล่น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  โอ้ยนี่มันเป็นถ้ำนะทุกคนนะถ้ำตรงนี้มันรอดได้ทุกคน โอ้ปูใบตัวเบลอเลย ดูนี่ดูนี่ดูนี่ทุกคน โอ้ ปูใบ ตัวเบลอเลย นี่ครับตัวเบลอเลยอ่ะแต่ว่าเราจะไม่กินเขานะครับเราจะปล่อยเขา ไปไม่กวนแล้ว ให้เองไปอยู่กับธรรมชาติ เอาให้น้ำด้วยจอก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 ไงไง อร่อยไหมน้ำเค็ม จอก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  ไป สู่ธรรมชาติ โอ้ข้างในนี้เป็นถ้ำอะไรเนี่ย อุ้ยมีนกด้วย
มีหินงอกหินย้อยอ่ะ
<laughs> อุ้ยน้ำเย็นมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือหาดแต่ว่าเดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอถ้ำเป็นเหมือนถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ เสียงมันก้องมากเลยนะในนี้
มันเป็นโถง
พ่อ มันก้องมันก้อง
โถงใหญ่มากแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปลึกเพราะว่า
ใช่เพราะว่าหิน มันมีหินงอกหินย้อยเยอะครับ
อุ้ยพี่นายดูปลาสองตัวนี้ดิ
อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ แนะนำเพื่อนๆหน่อย
ก็อ่าวท่าซางหรือทุ่งซางนี่แหละอะไรสักอย่างคือตอนเข้ามาไม่คิดว่ามันจะสวยไงก็เลยไม่ได้สนใจป้ายเท่าไหร่แต่แม่งแบบ โหอลัง
สวยไหมสวยไหม
โคตรอลังอ่ะ
มันเป็นชายหาดเงียบๆนะคนไม่ค่อย
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคน
กางเต็นท์ได้คือมีห้องน้ำให้มันเป็นพื้นที่ส่วนดูแลของอบตไม่ใช่พื้นที่เอกชนก็คือแบบยังคงธรรมชาติสวยงามเมื่อกี้เราเจอปลาเลยนะตัวใหญ่
เฮ้ยปลาปลากระเป้ากับปู
เหมือนปลากระเป้า ไม่รู้แต่ตัวมันแบบประมาณ2 โลต่อตัว
ปูนี่เยอะมากเลยนะ
หอยเม่นหอยเม่นตรงนั้นน่ะ โห
แล้วสาย biker ที่ใครที่ผ่านมาชุมพรทางเนี้ยที่จะขึ้นล่องใต้นะ
ใช่
ใครที่ไม่มีที่นอนนะมันมีห้องน้ำด้วยนะพี่ก้อย
ควร มันมีห้องน้ำให้เข้า
มันมีห้องน้ำแล้วก็มันมีโดมสำหรับกางเต็นท์นอน
ใช่แต่ว่าคือของกินต้องเตรียมมานะ
ใช่
เพราะว่าเราลัดป่ายางมาเราไม่รู้ว่ามันมีร้านค้าตรงไหนถ้าเป็นกลางวันอ่ะมีลูกชิ้นมีน้ำมีอะไรขาย
ถูกต้อง
อืม
แนะนำใครจะลงใต้ก็แวะมานอนได้มากางเต็นท์ฟรีมีห้องน้ำแต่ว่าเตรียมแค่ของกินมาเท่านั้นแหละ
แวะมานอนก่อน เตรียมของกินมา
แล้วคุณก็ตอนเย็นคุณก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำนี่ได้เลยนะ
อย่าลืมเต็นท์แต่จริงๆอ่ะเลยเป็นนิดนึงมีห้องพักนะเขาเรียกเมื่อกี้ผ่านมาเหมือนตรงแยกที่จะไปอ่าวบางจาก มีห้องพักชื่อว่าอะไร บ้านในสวนหรืออะไรสวนๆนี่แหละ มันมีห้องพักเลยไปนิดนึงแต่ทางเข้ามาเนี่ยไม่รู้
แต่ว่าชาวบ้านก็แนะนำกางเต็นท์
ใช่ใช่เขาบอกว่ากางเต็นท์ได้ไม่ต้องกลัวไม่อันตราย
ได้
ปลอดภัย
ไปผาแดงกันดีกว่าปะ
ผาแดงค่ะ
ลุงบอกต้องเดินไปอีกไกลไหม
ขับรถลงไปจอดข้างล่างแล้วก็เดินประมาณ300 เมตร
300 เมตร
คือถ้ามองจากข้างบนอ่ะก็จะดูเหมือนว่ามองไปเหอะว่าหน้าผามันอยู่ไหนแต่เขาบอกจริงๆอ่ะคือเราอยู่บนหน้าผาของมันนี่แหละแต่ถ้ามองไปอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เห็นเลยว่าเอ้ยเรามองไม่ออกมันมีภูเขาตรงไหน ไป
คุณมาถึงแล้ว มีคนด้วยนี่
กางเต็นท์ได้ มีน้ำด้วย แต่ไม่เลย แต่พูดถึงมันไม่น่าเชื่อนะว่าตอนเราอยู่ข้างบนอ่ะ นะเราคิดว่ามันจะเป็นเนินเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่เราที่แท้เราอยู่ข้างบนเนินของมันจริงๆ
นี่ก็เป็นลักษณะของผาฝั่งแดงนะครับซึ่งเมื่อกี้ลุงที่เป็นชาวบ้านลุงแกบอกว่ามันมีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ลุงยังไม่เกิดเนี่ยไอ้ผาตรงเนี้ยคือ มันสูงมากเลยนะอารมณ์เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศยังไงอย่างนั้นน่ะ ด้วยชั้นของสีอะครับมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละชั้นของผิวดินนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองครับ อันนี้ช่วงนี้เป็นสีขาวเนาะ ช่วงนี้เป็นแดง ช่วงนู้นเป็นส้มไปเลยอะคือมันหลายสีมากเลยอะ ผมว่าน่าจะความสูงประมาณสัก20 เมตรได้นะเพราะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวแล้วครับสาเหตุที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะโดนน้ำทะเลกัดก่อนแต่ว่าเวลาเราเดินก็ต้องระวังนะใช่อย่าเดินใกล้หน้าผาเพราะว่ากลัวมันทรุดแล้วก็มันถล่มลงมาใส่เราครับความสวยของมันก็มีแต่ว่าความอันตรายของมันก็ยังอยู่นะครับ
น้ำทะเล
คือหน้าผามันอลังการมากเลยครับ มันแบบเหมือนกำแพงเมืองจีนอะ ต้องให้เพื่อนๆจินตนาการถึงกำแพงเมืองจีนนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนอันนี้ก็ double ใหญ่ใหญ่ใหญ่อะ <laughs> คือใหญ่มากอะ ข้างล่างนี่คือหินที่มันถล่มลงมานะครับเพื่อนๆนี่แล้วดูข้างหลังพี่ก้อยนะครับ ดูข้างหลังพี่ก้อยนู้นก็จะเห็นเป็นแนวกำแพงมาครับ ยาวจากนู่นมาถึงตรงเนี้ยที่เราเดินมาเนี่ยก็ประมาณ1 กิโลแล้วครับ คือเป็นแนวผาที่ ยาวมากนะครับ
มันเป็นตาน้ำนี่ตรงนี้ก็มี
น้ำมาจากบ้านลุงตรงนู้นนะนี่
อ๋อก็สงสัยแท้
ก็ลุงเยี่ยวมานี่
โอ้ย โอ้ย นี่ปลาแดดเดียว เหมือนปลาบูเลย ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้หอยแมงภู่มันตายยังวะ
เฮ้ยนี่เมื่อกี้ชาวบ้านเขาแคะกันอยู่
พี่ว่า มันแค่ได้เหรอกินได้นะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เขาเอามีดมันแน่นมากเลยอันนี้เขาบอกว่าตัวใหญ่แล้วเพราะว่ามันเป็นหอยธรรมชาติ นี่ก็คือตัวประมาณนี้แหละแต่เราก็เก็บไว้ที่เดิมเนี่ยก็คือตัวประมาณนี้แต่เนี่ย อันนี้คือปลาอะไร
ปลาบูป่ะวะ ปลาบู
แต่เมื่อกี้เราเจออย่างเงี้ย2ตัวเนาะ ประมาณ2 กิโลอ่ะในถ้ำนั้นอ่ะเขาบอกว่าธรรมชาตินี่คือตัวใหญ่แล้วนู่นนู่นนู่นอันนี้ตัวใหญ่โอ้โห เห็นว่า3 ตัว 4 ตัว วันนี้วันที่7 7 วันพอดีเราออกจากบ้านมาวันเสาร์
ไปเบตง
ใช่ไปเบตงแล้ววันนี้ก็เบตงมันไกลมากเราเดินทางมา7 วันแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะถึงบ้านสีดำเข้มเลย ไม่โดนแดดมา6 วันมาโดนวันนี้วันเดียว ดูดิไหม้หมดเลย 6 วันไม่โดนแดดมาโดนเนี่ย
กลายเป็นคนใต้เลยนี่พี่ก้อยนี่ ไปกลับบ้านนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านยังวันนี้วันที่7แล้วนะ
ครบ7 วันแล้วกลับบ้านเนี่ย
ครบ7 วันแล้วนะ
เดี๋ยวจะได้อยู่นอกบ้านยาว
ไปครับ เจอกันที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
อย่าไปเลยเบตงอะมันไกลมาก7 วันละ
วันนี้ก็ต้องล่ำลากันที่ผาฝั่งแดงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ